สบายดีนะทุกคนมาพบสอง Noumnoy บ้านนาเส้นเก่าเช่นเคยนะทุกคน อ่ามื้อนี้อยู่ที่หลวงพระบางนะ พอดีกำลังจะย่างขึ้นภูซี่นะพระธาตุภูซี่ทุกคนเป็นการออกกำลังกาย เดี๋ยวพาทุกคนนะครับชมเบิ่งบรรยากาศในตัวเมืองหลวงพระบางแล้วก็ ขึ้นภูซี่เนาะชม อ่า พระอาทิตย์ตกดินเนาะหรือว่าตะเวนตกดินเนาะอยู่ที่พระธาตุภูซี่แล้วก็ชมตัวเมืองหลวงพระบาง ยามแลงเนาะทุกคนเดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันนะ เดี๋ยวนี้กำลังย่างไปนะทุกคนไป ขึ้นพระธาตุภูซี่นะ ขึ้นมาเบิ่ง ตะเวนตกดินนะทุกคน อ่าค่อยค่ำยามแลง เดี๋ยวพาทุกคนขึ้นมารับชมเบิ่งพร้อมๆกันเดี๋ยวนี้กำลังย่างไปนะ อ่าอยู่ที่หลวงพระบาง ขึ้นพระธาตุภูซี่นี่อยู่ใจกลางเมืองหลวงพระบางเนาะเวลาเรา ขึ้นไปนี่เราจะ สามารถเลี้ยวเบิ่งตัวเมืองประมาณสามร้อยหกสิบองศาเลยนะแบบทั่วๆตัวเมืองเลย บรรยากาศอยู่ที่หลวงพระบางก็ถือว่าเงียบสงบเนาะเมืองมรดกทุกคนเลยเป็นเมือง slow life เหมาะสมในการมาย่างเที่ยวลิ้นออกกำลังกาย พอดีมื้อนี้จะได้ ย่างขึ้นภูซี่เป็นการออกกำลังกายไปพร้อมเนาะ นี่บรรยากาศอยู่เขต อ่าเส้นใจกลางเมืองเลยเนาะอยู่ ทางเขตเสียงทอง กำลังจะย่างเพื่อที่จะไปขึ้น ภูซี่นะเดี๋ยวเราไป ชมรับชมพร้อมๆกันทุกคน พอดีเขาย่างมาเรื่อยๆเนาะ ตะเวนก็เริ่ม ลงลงไปเขาเบิ่งแต่ว่าแสง ทางหุ่นนะเริ่มที่จะ ถอยลงไปเรื่อยๆเริ่มที่จะ ตะเวนก็เริ่มที่จะตกดินลงไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวนี้เขายัง ย่างมาเรื่อยๆเนาะยังบ่ทันได้ขึ้น พระธาตุภูซี่เทื่อเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นนำกันว่าเขาจะทันบ่เนาะ ตะเวนตกดิน เพราะว่าก็เริ่มที่จะลงไปเรื่อยๆเนาะถอยถอยถอยไปเรื่อยๆเลยตะเวน เดี๋ยวเขายังยังบ่ฮอดทางขึ้นเถอะเนาะ ทางขึ้นพระธาตุเถอะ เริ่มมาฮอดอ่าไกลๆแล้ว กำลังจะฮอดทางขึ้นแล้วนะทุกคน เขตนี้ถือว่าจะเป็นเขตเข้าตลาดมืดแล้วนะ อ่ารถก็ค่อนข้างที่จะไล่หน่อยหนึ่งนะ แล้วก็ตลาดมืดนี้เดี๋ยวนี้ กำลังจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วเนาะอ่าแม่ค้า อ่าเฮ็ด สถานที่ที่จะขายเครื่องเนาะ เป็นตลาดมืดหลวงพระบางผู้ใดมาต้องพลาดบ่ได้นะ ต้องได้มา เที่ยวชมเบิ่งตลาดมืดนะ แล้วก็เบิ่งซื้อ ของฝากต่างๆจากหลวงพระบาง อันนี้เรากำลัง จะฮอด ทางขึ้น อ่ะภูซี่เนาะพระธาตุภูซี่ล่ะทุกคน อันนี้เราเลี้ยวเบิ่งจะเห็นตะเวนอยู่บนเริ่มจะแดงๆแต่ว่า บ่แน่ใจว่าเราจะย่างขึ้น อ่าทันบ่เนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็เริ่ม ลงไปเรื่อยๆละ เพราะว่าก็ หลายห้อยเนาะคันได ก็สูงพอสมควรนะเป็น ภูใจกลางเมืองหลวงพระบางเนาะเป็น บ่อนสถานที่สำคัญอีกอย่างอย่างหนึ่งของหลวงพระบาง ทุกคนมาต้องพลาดบ่ได้เนาะ มาหลวงพระบางบ่ฮอด อ่าภูซี่ก็คือแบบเฮาบ่ฮอดหลวงพระบางนั่นแหละเนาะ เดี๋ยวลุ้นนำกันเนาะว่าเฮาอีทันบ่ เดี๋ยวนี้คือว่าเฮาย่างมาฮอด อ่าทางขึ้นพระธาตุภูซี่เนาะ อยู่เขตตลาดมืดนะทุกคน อ่าหน้าหอพิพิธภัณฑ์แห่งชาติหรือว่าพระราชวังเก่าหลวงพระบางเองเนาะ เดี๋ยวทั่วคนไล่ทุกคน เดี๋ยวเตรียมที่จะขึ้นเนาะ คนก็ถือว่า ไล่พอสมควรเนาะ อ่าบรรยากาศคนไล่ เมื่อชมพระอาทิตย์ตกดิน ทางนั้นเนาะพระอาทิตย์เริ่มเริ่มที่จะตกลงแล้วทุกคนแต่ว่าแบบที่เราว่าเมื่อกี้ว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปทันหรือบ่ทันเนาะ อันนี้บรรยากาศ เดี๋ยวยางขึ้นไปพร้อมกันนะทุกคน ยาวพุ่นแหละ เดี๋ยวเขาเบิ่งแต่คันไดไปเนาะคนก็ไล่เด้ คนขึ้นก็ไล่คนลงก็ไล่เนาะ อ่าเดี๋ยวนี้กำลังยางขึ้นนะทุกคน เดี๋ยวเราต้อง อ่าขึ้นไวนิดนึงเพราะว่ายานบ่ทัน อ่าตะเวนตะเวนตกดินที่เราว่าเนาะ ช่วงนี้ถือว่ามีนักท่องเที่ยวมา เที่ยวค่อนข้างที่จะไล่นิดนึง อ่ายามหนาวนี่เนาะ ก็อาจจะได้ยินเสียงหายใจนิดนึงเนาะทุกคนเพราะว่า ย่างขึ้นภูเนาะ เดี๋ยวเราต้องได้เร่งมือนิดนึงยานบ่ทันเนาะ ตะเวนเนาะตกดิน พอดีเราขึ้นมาเทิงแล้วเนาะคนไล่เนาะ เต็มเลย นักท่องเที่ยวไล่เนาะมา ชมเบิง ตะเวนตกดินที่เขาว่าไป เดี๋ยวเราไปเบิง อยู่ในเลยทุกคนว่า บ่ทันแล้วเนาะ อย่างเลื่อนนิดหนึ่ง โอ้เนี่ยเพิ่น โอ้ที่เราเห็นพุ่นเนาะ เป็น พอดีคนไล่
Tout le monde lève ses bras comme ça, on voit rien.
อ่าบรรยากาศอยู่เทิง อ่าพระธาตุภูสีเนาะถือว่าคนมาไล่เนาะบ่มีบอลทุกคนเข้าไปของคาเดยางแล้วก็ ปริยางขึ้นเมื่อละตะเวนนี้ เริ่มตกดินลงไปแล้วเนาะแล้วก็ยังเรือ อ่าบ่ไล่เนาะเรือน้อยหนึง พอดีเขามานี่ยังทันเนาะตามที่เราเห็นทางหน้านี่เป็นอ่าแสงๆนี้ถือว่า อ่าวิถีทัศน์อยู่ทางอ่าพระธาตุภูสีหรือว่าจอมภูสีเนาะ ส่วนนี้ถือว่ามีนักท่องเที่ยว มาเที่ยวในทว่าหลายเนาะหลวงพระบาง บ่ว่าจะเป็นคนลาวเองหรือว่าคนทางอาซีหรือว่าคนทางยุโรปเนาะก็มาหลายเนาะ อันนี้บรรยากาศให้ทุกคนมาชมเบิ่ง แต่เราย่างขึ้นมาก็ใช้เวลาพอสมควรเนาะเมื่อกี้เนาะถือว่าเรา เร่งขึ้นมาไวๆพุ่นแหละเนาะเพื่อให้ทันให้ทุกคนได้รับชม อยู่เทิงนี่เนาะ อันนี้เนาะบรรยากาศถือว่ามี คนหรือว่านักท่องเที่ยวนี่ค่อนข้างที่จะ ไล่เนาะ อันนี้อยู่เทิง อ่าทางเทิงนี้เป็นจอมภูซี่นะทุกคนเวลาเราอยู่ลุ่มเนี่ยเราจะเลี้ยว เราจะเห็นเนาะเป็นใจกลางเมืองของเมืองหลวงพระบางนั่นเองเนาะ จะเป็น พระภูซี่เนาะถือว่าเป็นจุดสำคัญหรือว่าเป็นไฮไลท์ของหลวงพระบางเนาะผู้ใดมาหลวงพระบางนั้น เราต้องได้มาในจุดนี้เนาะมาถ่ายรูป แล้วก็เราสามารถ เอาย่างอ้อมเนี่ยเราสามารถเห็นตัวเมืองหลวงพระบางนี้คือสามร้อยหกสิบองศาแล้ว ที่เวลาเราเลี้ยวเบิ่ง เดี๋ยวเราจะย่าง อ้อมๆเบิ่งเนาะว่ามี ทางให้เราย่างบ่เพราะว่าคนค่อนข้างที่จะไล่เนาะ อันนี้เราย่างขึ้นเมือ ทางเทิงเนาะ อีกข้างหนึ่ง ข้างทางนี้ถือว่าเป็นข้างทาง ด้าน อันนี้เป็นทางน้ำคานเนาะ ทางพ้นที่เราเห็นพ้นเป็นทางสนามบิน สากลหลวงพระบางเนาะแล้วก็อันนี้เป็นทางสายน้ำคาน เขาขึ้นในพระธาตุภูซีนี่เขาจะสามารถ เลี้ยวเห็น ตัวเมืองหลวงพระบางนี่สามร้อยหกสิบองศาเลย ทางนี้เป็นทาง เอาไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะเป็นทางน้ำคลองเนาะเป็นทางตะเวนตกดิน เมื่อกี้นี้ เดี๋ยวพา ยาง อ้อมไปเลยเนาะมันจะยางอ้อมได้อ๋อเห็นวิวทิวทัศน์นี้สามร้อยหกสิบองศานะทุกคน
Ja, da ist wahrscheinlich, ja.
ขึ้นถึงพระธาตุภูซีนี่จะเห็นหมดเลยเนาะเหมือนหลวงพระบาง มาทางนี้คนก็ไล่เนาะเต็ม ทางนี้คนแห่งไล่เพราะว่าคนนี้จะมา อ่าชมตะเวนตกดินนะ บรรยากาศ อ่าเวลาเราขึ้นมาอยู่ที่อ่าจอมภูสีหรือว่าพระธาตุภูสีเนาะจะเลี้ยวเห็นตัวเมืองหลวงพระบาง อ่าฝั่งนี้เป็นฝั่งน้ำคลองเนาะทุกคนฟากตะเวนตกดิน เราสามารถเลี้ยวเห็นตัวเมืองหลวงพระบางนี้สามร้อยหกสิบองศาเลยเนาะ อ่าแบบที่เราเห็นนี่เหรอ ถือว่าเป็นจุดสำคัญหรือว่าเป็นไฮไลท์หนึ่ง ของเมืองหลวงพระบางเนาะผู้ใดมาเนี่ยก็ต้องได้มาเนาะพระธาตุภูสี อ่าฟากนี้นี่เป็นฟากน้ำคานเนาะที่เราเห็น อยู่พู้นเนี่ยเนาะเป็นน้ำคาน อ่าฟากนี้ฟากที่เราอยู่นี่ จะเป็นฟาก น้ำคลองเนาะ อ่าเบื้องนั้นนั้นจะเป็นเบื้องเมืองเมืองจอมเพชรเนาะมันจะมีทาบัก อ่าทาบักข้ามจากเมืองหลวงพระบางข้ามไปทางเมืองจอมเพชรเนาะ ส่วนหลายนี่คนจะมานั่งอ่าฟากนี้เนาะเพื่อที่จะรับชมเบิ่งตะเวนตกดิน ตะเวนนี้จะตกดินทางนี้เนาะทุกคน เดี๋ยวนี้ถือว่ามียังมีนักท่องเที่ยวนี่เรายังเห็นแดงๆอยู่เนาะ ค่อยค่ำยามแลงเนาะตะเวนเริ่มตกดินแล้วก็ จะมีปูผ้าเนาะสลับซับซ้อนกันไปมันจะเฮ็ดให้วิวเนี่ยงามส่วนหลายคนนิยมนี้ จะขึ้นเมื่อตอนตะเวนตกดินนี่แหละมานั่งชมวิวอ่าตัวเมืองหลวงพระบางนั่นเองนะ ในบรรยากาศเอาให้ทุกคนมารับชมเบิ่งอยู่เทิงพระธาตุภูสีเนาะ วิวทิวทัศน์ เริ่มที่จะมืดจะค่ำเนาะเริ่มที่จะเห็นแสงไฟแล้วเนาะทุกคน อ่าอยู่ลุ่ม เมืองหลวงพระบางนะ ตะเวนค่อยค่ำยามแลงตะเวนเริ่มตกดินไปแล้ว แล้วก็แสงไฟ หลังจากนั้นก็เริ่มเห็นแสงไฟแล้วเนาะอยู่ลุ่ม อ่าเมื่อยามกลางคืนเนาะเดี๋ยวนี้ก็เริ่มค่อยค่ำยามแลงเริ่ม แลงมาแล้วก็เริ่มมี ไฟเนาะแสงไฟเริ่มที่จะเปิดไฟ อันนี้เป็นพระธาตุปูซี่ใจกลาง เมืองหลวงพระบาง อันนี้หลังจากเขาอ่าขึ้นชมพระธาตุปูซี่เมื่อกี้เนาะเขาลงมาเขตตลาดมืดเนาะลาดแรงทุกคน อ่าถือว่าคนหลายเนาะคนเต็ม อ่านักท่องเที่ยว ช่วงนี้ก็ถือว่า มาเที่ยวหลวงพระบางนี่หลายเนาะ อยู่ในลาดแรงนี่จะมี อ่าร้าน เป็นร้าน อาหารเนาะ คนเต็มเลยเนาะ ช่วงนี้ถือว่ามีนักท่องเที่ยวหลาย อาหารนี่ก็มีหลากหลายหลายอย่างเนาะแล้วแต่ว่าเรามัก อ่ามักแบบใดเนาะ อันนี้เป็นร้านอาหารเนาะเป็นพวกเส้นพวกปิ้ง ก็มีครบเลยเนาะ โอ้ไปยาวไปพุ่นเรื่อยๆเลยนะ ผู้ใดมาเที่ยวหลวงพระบางนี่ก็ถือว่า อ่าพลาดบ่ได้เนาะเขตนี้เนี่ยเขตตลาดมืดเขตลาดแรงเนี่ยเนาะ อันนี้เป็นอาหารนะ แล้วแต่ว่าเฮามัก อ่าอาหารประเภทใดแล้วก็เฮาก็สั่ง ประเภทนั้นเลย จะมีหลายอย่าง เดี๋ยวให้ทุกคนนะผู้ที่ กำลังมีแผนที่จะมาเที่ยวเอ่อหลวงพระบาง ก็สามารถ เบิ่งเนาะแล้วก็ว่าเฮา อยากมาบ่ในสถานที่นี้เนาะอ่านั่นได้ก็ถือว่าพลาดบ่ได้นะ เป็นถือว่าเป็นสถานที่สำคัญอีกบ่อนหนึ่งแหละลาดแลงนะทุกคน อ่ามันจะมีโต๊ะให้นั่ง แล้วก็มีจอใหญ่ๆเนาะบางครั้งก็อาจจะมี อ่านักฮ้องมาฮ้องเพลง อ่าบางมื้อ อ่าบางเทศกาลมันจะมีนักฮ้องมา อ่าฮ้องเพลง เป็นการจัดดนตรี อันนี้เป็นทางหานห้านนะ แล้วก็มีโต๊ะ โต๊ะให้เรานั่ง อันนี้เป็นพวกปิ้ง จะมีพวกเส้นพวกปิ้งพวกยำพวกตำ อ่ามีครบเนาะแล้วก็เป็นพวก อ่าประเภทของหวาน ก็มีนะก็แล้วแต่ว่า เอามักประเภทได้เนาะ ถือว่ามี นักท่องเที่ยวก็ที่ว่าแบบเฮาเว้าไปนะก็จะมีคนทางต่างประเทศเนาะทางยุโรปแด่ทางอาเซียเฮาแด่แล้วก็มีคนลาวเฮาแด่ อันนี้จะมีร้านค้าไปเรื่อยๆเนาะ บาร์บีคิวเนาะเนี่ยและปิ้งย่าง
There's so many places to see, so many nice things.
อันนี้เป็นเคสลาดแรงนะทุกคน